หลวงพ่อฤศีลิงดำท่านได้พูดถึงอนนิสง์ของสมาธิแม้เพียงเล็กน้อยด้วยการฝึกอนาปาน,นุสติรู้ลมหายใจเข้าออกค่ะอนนิสง์จะเป็นอย่างไรนะคะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะเราอกุศลเรียวมิจฉาสมาธิถ้าทำมาในด้านกุศลเรียวสมาสมาธิคำว่าสมาธิก็ขอผ่านไปจะคืนพูดจะํำคาญ ในขั้นต้นก็คือคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อยคำว่าสมาธิเล็กน้อยที่มีการทรงตัวไม่แน่นอนนักการฝึกสมาธิอันดับแรกที่เราสอนกันมาทั้งหมดให้ใช้อนาปานุสติสติกร <c oughs> คำว่าอนาปานุสติก็คือลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจเข้า ให้ใจออกคู้วให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบถ้าขณะใดที่จิตกังดาญาติโยมพระธบริษัตทุกคนยังรู้ลมให้ใจเข้ายังรู้ลมให้ใจออกเวลานั้นไม่มีลมอื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นเชี่ยวจิตเป็นสมาธินานาปานาปานุสติ การทรงสมาธิในขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกาสมาธิทรงไม่ได้นานอย่างนั้นต้องการจะรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกร่วมภาวนาร่วมมันก็จะสามารถทรงตัวได้เล็กน้อยสักประเดี๋ยวเดียว,ยวนาทีหนึ่งบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีเป็นอย่างมากอารมณ์ก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่นคิดเรื่องนอกจากคำภาวนานอกจากลมให้ใจเข้าออกเลยไป เมื่อเผลอไปสมาธิก็เคลื่อนไปพอนึกมาได้เริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ก็ไม่ได้นานนักก็เคลื่อนไปอีกอย่างนี้ที่ว่าอนิกาสมาธินี่ว่ากระถึงอนิสง์ถ้าบรรดาญาโยมพัทถบริษัททำสมาธิได้ไม่สูงกว่านี้คือลมรู้ลมหายใจเขาออกได้บ้างไม่นานนักรู้คำภาวนาได้บ้างไม่นานนักแต่ก็ทำบ่อยๆทำจนชิน แต่ก็สงไม่ได้นานอย่าถ้าจะถามว่าจะมีในสงตายแล้วไปอยู่ที่ไหนนี่ปริชาติไปไหนวาที่นี่น่าคุยไปวัดธาตุทองถามว่าตายแล้วไปไหนแด้บอกอารมณ์ของคณิกาสมาธิเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ก็อ,อาจจะเป็นเทวดาขั้นพุมธเทวดาและลูกเทวดานี่เป็นได้แน่ แารรวมความว่าถ้าญาติโยมพุทธิบริษัททรงอารมณ์ได้แค่คณิกสมาธิอย่างกับเรารู้ลมให้ใจเขาออกด้วยรู้คำภาวนาด้วยภาวนาที่ใช้กันจนชินเละนิยมในการใช้ก็คือพุโทโธแต่ว่าในที่นี้ไม่บังคับรวมการภาวนาลญาติโยมนะใครภาวนาอย่างไหนคล่องใช้ได้หมดแต่ว่าทางเขาฝึกใหม่ๆในตอน,น,นแรกๆเขาใช้คำว่าพุโทโธ คำว่าพุทธโธนี่ไม่ใช่กรรมฐานต่ำเป็นกรรมฐานที่สูงมากาพุทธโธเป็นชืีอของพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาเรียกพุทธานุสติกรรมฐาน <c oughs> ถ้ากำลังใจเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททรงกำลังใจชินในพุทธโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธแต่ว่าเวลาให้ใจเข้าจะออกนี่ต้องแบบต้องทำแบบสบายๆนะ <c oughs> อย่าบังคับลมไม่ใจแต่บางทีลมไม่ใจเบาไปรู้เรื่องน้อยรู้น้อยบังคับให้หนักอันนี้ไม่ถูกเรื่องลมไม่ใจที่ต้องปล่อยไปตามสภาวะของร่างกาย <c oughs> ร่างกายเขาพอยใจคือขนาดไหนสบายใจของร่างกายร่างกายมาหายใจเบา,บาหรือหนักก็ตามปล่อยแต่เอาจิตเข้าไปรับทราบถ้าท่านจำนาแนนาปานุติแค่เล็กน้อยท้าพุทโธด้วย อย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตายกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจา้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อยทุกคนไม่จะทำบาปประมากแสนมากเว้นไว้แต่อานันตียกรรม<อ>คำว่าอานันติยกรรมนี่เป็นบาปหนักเช่นทำพุทธเจ้าให้หอบโรหิตทำสงฆ์ให้แตกกันฆ่าพระหารฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำสังฆเพศคือทำสงฆ์ให้แตกกันนี้ตนถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ไ ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้เพียงก่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆจิตใ,ใจยังทรงตัวดีอยู่ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างแต่มีความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างตามเวลารือวภา,าวนาว,ะวะ่าพุทโธบ้างตามเวลาอย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรกแต่ก็คุ้มกันแค่ชาติเดียวนะชาติต่อไปถ้าเผลอก็ลงไม่กัน ตัวอย่างที่น,น,นี่เป็นอาวาพวกเราญาติโยมพรทธบริษัทนนิท่าภาวนาว่าพุทโธก็ดี้าเห็นพระพุทธร,รูปก็ตามทุกคนมีความเคารพสำหรับคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยไม่มีความเคารพมาก่อนแล้วก็ไม่นึกถึงด้วยความเคารพด้วยต้องการให้ท่านช่วยพ้นจากความทุกข์คือป่วยไข้ไม่สบายเพราะว่าป่วยหนัก ใครใครก็รักษาไม่ได้แต่พ่อแม่ก็ไม่หาหมอมรักษาซับผินมีก็เป็นลูกมหาเศรษฐีซับผินที่มีพ่อแม่ก็ใช้ได้ซับไม่กล้าซื้อยาจากตลาดเพื่อเกรงว่าจะแพง <c oughs> ไม่กล้าหาหมอเกรงวะาชิ้นเงินมากก็เก็บยามารักษาลูกลูกเห็นว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีซับผินก็ดีไม่เป็นที่พึ่งของตนแต่กูน,นี้เขาไม่เห็นนักถือพทธศาสนา ั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าเคยไปเมืองนั้นเดินผ่านนาบ้านเขาเขาก็ไม่เคยยกไไือไหวแต่ว่าเวลาใกล้จะตายจริงๆมาทุกขเวทนามากเขาก็นึกว่าคนเขาลือกันว่าพระสัมมโคดมพุทธจดีเมตตาไม่ว่าใครเวลานี้เราป่วยหนะักคอยพระสมะโโมัมมโสัมมาช่วยเราให้พ้นจากความทุกข์เคยหายจากโรคเวลานั่นเขานึกถึงพระพุทธเจ้า แต่มันไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพแต่เขาก็มาเอิญตายไปเวลานั้นพอดีเพราะสันการการตายเวลานั้นที่นึกถึงพระเจ้าโยบไว้แต่บุญน,น้อยนิดเดียวก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกมีวิมานทองคำไม่ที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีต่างหูเกลี้ยงคําว่าต่างหูเกลี้ยงเป็นทองคาล้วนไม่มีเครื่องประดับ <c oughs> มีนาวามัตตกุณฑลีเทพบุร เออมันพูดมาถึงตอนนี้ก็ขอพูดต่ออีกหน่อยต่อหน่อยได้ไหมฟังมามากไปนะลืมยังก็เป็นนั้นว่าขอต่ออีกหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อเขามีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกตายไปก็นักอยากจะให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ถึงเวลาตอนเช้าตื่นใหม่ๆล้างหน้าเสร็จก่อนบริโภคอาหาร ก็ไปยืนที่ปากลุมมาหลุมปากลุมศพที่ฝังลูกไปพันนาคอยลูกกลับมาตามเดิมสําหรับมัตตากุณลรีที่บุตรเป็นลูกชายอยู่ที่บนวิมานก็พิจารณาตัวเองว่าเราเกิดเป็นเทวดามีนาวฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีจังหูเกลี้ยงเป็นทองเกลียงเพราะอาศัยบนอะไร ก็ทราบว่าตนเองนึกถ <an> ึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบริศาสัสดาไม่เคยมีความครบรพมาก่อนไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้แต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงอยากให้ท่านมาช่วยหายจากป่วยไข้ไม่สบายอาศัยเพียงเท่านี้เป็นบุญเป็นเหตุให้เกิดเป็นเทวดาได้ก็มองมาดูเมืองมนุษย์เห็นพ่อไปยืนร้องไห้อยู่ที่ปากลุมแต่ก็มีความรู้สึกว่าพ่อของเรา เมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ือทั้งๆที่เป็นมหาเศรษฐีเราป่วยไข้ไม่สบายยาก็ไม่กลา้าซื้อจากตลาดหมอก็ไม่กล้ารักหามา,า,ารักษาเปียงวัตถุทรัพย์สินจะหมดเวลานี้เมื่อเราตายก็มป็นคนคลังให้เรากลับต้องไปปอรามนาพอ่อเออยังแปลงกายใล้ๆกับคนเดิมลงมาใกล้ๆเธอก็ยืนร้องไห้บังพ่อร้องไห้ทีก็ร้องไห้ ท่านบูเ่าเห็นคนชายหนุ่มร้องไห้ก็สงสัยว่าเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายแต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มาร้องไห้ถึงใครก็เข้าไปถามถามว่าโพบิษะบุรุกรบุผู้เจริญเขาร้องไห้เพื่อเรื่องอะไรเธอก็ถามท่านบูเ่าว่าท่านร้องไห้เพื่ออะไรท่านเู่าสมหาสติก็บอกว่าร้องไห้ถึงถึงลูกลูกที่ตายไปอยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ อคนอนั้นก็ตอบว่า <c oughs> ผมมีรถทองคำอยู่หนึ่งคัน <c oughs> สวยงามมากยังหารล้อไม่ได้อยากจะได้ล้อถ้ามาหาเศรษฐีก็คิดว่าชายคนนี้รูปร่างคล้ายๆลูกของเราถ้าเราได้ไว้เป็นลูกคนทำจะทาให้เราใจสบายใจมากยังถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคําหรือล้อแก้วมณน,นีจะหาให้ ระ้จ้าคุณตุบันลีเทพบุตรก็บอกนึกในใจว่าพ่อของเราเมื่อเราอยู่แม้แต่ยาก็ไม่กล้าซื้อกลัวเสียเงินนี่ให้เราแปลงกายคล้ายๆลูกคนเก่ากับสฤษสิสะแม้แต่ล้อทองคําและล้อแก้วมณนลีเออยิงแกล้งพ่อบอกว่าที่ผมต้องการไม่ต้องการอย่างนั้นครับเพราะรถผมมันสวยมากผมอยากจะได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นลอ้อขางข้งลอ้อที่แต่พรามฟังแล้วก็ตกก็โกรธที่ลกกัาบอกว่า ใครมีใครบ้างที่ต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ไอคนที่ต้องการอย่างนี้ก็มีคนประเภทเดียวคือคนบ้าชายหนุ่มแปลงมาก็บอกว่าผมต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแต่ว่าคุณลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วลุงเห็นไหมแต่ความก็บอกฉันไม่เห็นก็ถามว่าคนที่ต้องการสิ่งที่มองเห็นก็คนที่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นนี่ใครมันบ้ามากกว่ากันใช่ไหม จบจบยังยังไม่จบเขาเล่ารัดรัดเวลามีน้อยมันจะไม่มีประสบนะมาเข้าจนได้นะก็เป็นนั้นว่าในที่สุดเธอก็ประกาศตัวว่าตัวเองนะคือมัแตกุนลีที่บดที่้นมลูกชายเวลานี้ไปเกิดปิเิวดาบนสวรรค์ชั้นเดถึงสติวันโลกท่านพ่อก็ถามว่าเธอไปเกิดได้เพราะบุญอะไรเอก็ตอบว่าอาศัยพระสัมปนะโคดมนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็สัมปนะโคดม ก่อเจะตายพ่อก็บอกว่าเธอไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาทไม่เคยฟังเทศทําไมจะมีบุญเธอก็ยืนยันบอกแค่นึกถึงว่ต้องการาารกักษาโรคก็เป็นเทวดาได้จึงแนะนําพ่อพระว่านับตนบนัินีนนตนน้ต้นไปเห็นละละทัทธิเดิมกลับไปนิยมนับถือพระบุดาเจ้าคือพระสมณะโคดมกับพระาวกจงสมาทานศีลจงฟังเทศจงใส่บาตร ในที่สุดเธอก็ลากลับไปเป็นเทวดาทุกลากลับไปพ่อกลับมาบ้านก็สั่งแม่บ้านมาทำกับข้าวมากมากข้าวมากๆกวันนี้วันนี้จะเลี้ยงไปสมณะโคดมพระพสาวกในที่สุดพราหมณก็ไปเฝ้าพระพุทธเจา้าแต่การไปเฝ้าพระเจา้าคำภาษาคำว่าเฝ้านี่สระพาพมากเกินไปถือว่าเขาไปหาพระพุทธเจ้าก็แล้วกันเวลานั้นคนก็มีสองพวก พวกเดิมของเขาที่ไม่นับถือพระเจ้าอยู่ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราดูพรามคนนี้ไปย่ำยีพระสวณะคโคดมอีกพวกหนึ่งที่นับถือพระเจ้าก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะไปดูพระสวะโคดมพระเจ้าแสดงธรรมธรมาณพรามคนนี้ให้เข้าถึงพระรัตนตรยัยเป็นว่าคนที่ไปดูไปไปตามพรามนั่นก็เป็น,นคนสองพวกเลยกัน พอไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ถามเขาก็ถามว่าพระสมณะโคดมเขาเวลานั้นท่านเรียกชื่อกันเพระนั็นการไม่เคารพนะ <c oughs> ถามว่าพระสมณะโคดมคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านคนที่ไม่เคยฟังเทศจากท่านคนที่ไม่เคยใส่บาตรให้ท่านแต่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์มีไหม <c oughs> พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าคนที่ไม่เคยยกมือไหว้สถาคตคนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศแต่ว่านึกถึงชื่อสถาคตอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดกนสวรรค์ไม่ใช่นะพร้อนพันพ้นเหมืน่นนระเป็นกโกรธท่านก็บอกว่า,าตอนเช้านี่พราม์ไปพบมาแล้วใช่ไหมในที่สุดองค์สรรมเด็จพระจอมไตรปิศา,ศาศได้ก็ทรงนึกถึงมัะเกุลเีพบุตร ก็ขอยมัตตกุณีเทพบรจงมาพร้อมีิมานเรียกนะัตไม่เช่นึกนเรียกเอาเฉยๆเรียกให้คนอื่นได้ยินว่าเวลานี้มัตตกุณีเทพบรอยู่ท่านดาวดึงจงมาที่นี่พร้อมด้วยวิมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นมัตตกุณีเทพบุตร่ิม,มาของมัตตกรณีเทพบรก,ก็ลอยมาท่านนั่งอยู่ข้างบนพอเข้ามาใกล้องค์สมเด็จพระตศพลมัตตกลณีเทพบตรก,ก็ลงจากวิมานมาไหวพระเจา้า เมื่อกราบแล้วองค์สมเด็จพระที่เก,กว้วก็ทรงเทศเมื่อเทศจบปรากฏวัตคุกรณีเทียบรเป็นมรโสดาบัน <c oughs> รามพ่อก็เป็นมรโสดาบันคนที่ไปยืนฟังทั้งสองฝ่ายก็เป็นพระโสดาบัน,านเป็นมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าแม้แต่ญาติโยมพรธบริรัทเจริญกรรมฐานขั้นคณิกาสมาธิแม้ว่าจะเป็นสมาธิเล็กน้อย แต่อย่าลืมว่าทุกคนก่อนที่จะภาวนาก่อนจะรู้ลมให้ใจเขาออกทุกคนก็มีความเคารพในพระทธเจ้าอยู่แล้วอย่างม้แต่คุณฑลีที่บทนี้เขาไม่เคยเคารพมาก่อนแต่หลังจากนั้นทุกท่านก็ตั้งใจภาวนาตั้งใจรู้ลมให้ใจเขาออกถ้าบังเอิญเวลาจะตายท่านนึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวก่อนหน้าจะตายไม่ใช่ใกล้ตายเลยทีเดียวนะนั่นหมายความว่าข่านนาที่ป่วยใหม่ๆ เพงเกิดไม่ไว้วางใจตัวเองก็ตามแต่ว่าการชิมเรื่องรารภาวนาก็ตามนึกถึงคำว่าพุโทโธแล้วลหลุมไม่ใจเขาออกด้วยความเคารพด้วยความจริงใจถ้าทําอย่างนี้เวลาตายเในคราวนั้นเขาญาติโยมพระทริรัษจะไม่ไปนรกนี่ก็ถือว่าเป็นผลของกนิกาสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย อย่างพระเทวีเทพบุตรนี่นเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเล็กน้อยนิดเดียวแล้วไม่จะมีความเคารพแต่เขาไปสวรรค์ชช่นดาวดึงได้เราก็เช่นเดียวกันเรื่องลงพาอสมาธิในตอนต้นเลียวคณิกาสมาธิแม้จะทำได้เล็กน้อยจิตสงบไม่พอก็อย่าเพิ่งท้อใจก็มีหลายท่านบอกกับจิตมันสงบไม่พอท้อใจเลยเกินขริงไม่น่าจะท้อเพราะการเจริญกรรมฐานเป็นความดีสูงสุดในพุทธศาสนา <S <S ต่อไปก็เป็นอุปจารสมาธิคำอุปจารสมาธิเนี่ยแปลว่าสมาธิเฉียดชานใกล้ๆชาแต่ยังไม่ถึงชาแต่จิตถ้าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิในจิตต้องเข้าถึงปีติปีติคือความอิ่มใจเวลาที่ปฏิบัติแล้วและเลิกแล้วก็ตามมีความชุ่มชื่นใจไม่อยากไม่เบื่อไม่ไนายพอใจในการเจริญภาวนาอย่างนี้เรียกว่าปีติอุปจารสมาธิ พอ,อเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธินี่ก็มีขั้นอาการงองปีติมีห้าอย่างวันนี้ญาติโยมถามเรเรื่องนี้มาพูดเพื่อความเข้าใจอาการงองปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งขนพองสยองกล้าวเวลาที่นั่งภาวนาไปมีขนลุกสูดสาสสาลุกขนลุกมากบางน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่งอาการที่สองน้ำตาไหล ภาวนาไปจะดีใจย้็ตามขนาขณะที่เจริญทั้งกรรมฐานทั้งกองนี้แล้วบางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ำตาก็าไหลแต่บางขณะที่ทําไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้ำตาก็าไหลที่บางวันนี้มีคําถามถามว่าร้องพัญญาร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ <c oughs> น้ำตาไหลเพราะอาการของปีติ อาการที่สามร่างกายโยกโครงโยกไปโยกมา,โยก,าโยกขนาดโยกพลังจิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะอาการที่สี่ปฏิที่สี่มีอาการเต้นเหมือนปุกพระแล้วบางทีตัวลอยวัวากาศอาการที่ห้ามีจิตทรัพๆซ่าหนรูส้สึกสู่ซ่ากายเบาอันดับแรกจะรู้สึกว่าหน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น ล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในทีはは่สุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกายไม่รู้สึกว่ามีตัวจะรู้สึกว่ามีหัวเจ้หัวมันใหญ่แต่ใจสบายที่สุดอันนี้แปลงกายก็ปีติที่ห้ากรวงความอาการทั้งห้าอย่างขึ้นหนึ่งขนลุกสู่ซาสองน้ำตาลไหลสามร่างกายโยกโคลงสี่ตัวลอยอากาศและเต้นปรับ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 ก็ตามห้ามีอาการซาจานทั้งหมดนี้ทั้งเกิดขึ้น ห้ปล่อยไป,ไปเป็นเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจอาการอย่างนี้จะเกิดขึ้นและจิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมากเวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌานมันเกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะบางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปที่จิตสงบมีอาการนิ่งมีจิตสงบดีตอนนี่งสงบดีตอนนั้นเป็นฌานเบื้องต้นเข้าถึงฌาน ถ้าให้จิตจะเข้าถึงฌานไม่เข้าถึงฌานให้สังเกตตามนี้ถ้าเป็นฌานที่หนึ่งฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌานสังเกตว่าถ้าจิตใจเรื่องสบายมีอารมณ์สุขตาหูของคนทุกคนในบรรดาญ,ญา่าโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่างเสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงตุ้นนักเขาเสียงอะไรทั้งหมดดีหมดได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่ลำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมไม่ฌานถ้หาหากว่าฌานและก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเขาออกยังมียังรู้อยู่ยังมีการภาวนาสมุทตะภาวนาพุโทโธก็ยังพุทโธอยู่ยังควบคู่กับลมหายใจเขาออกแต่ลมหายใจเขาออกจะรู้สึกว่าจะเบากับปกตินิดหน่อยต่อไปแ้่กําลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้สะมาเรีนหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยมจะรำคาญแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะตามหลักวิชาเนี่ยชานที่หนึ่งมีโอห้าคือหนึ่งวิตกสองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกคตาเป็นบาลีหมดรู้เรื่องไหมคนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึกนึก สองอิจใจฆาไตรตรองสามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมากห้าเอกตาม,มีอารมณ์เป็นหนึ่งคือหน้หมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าถ้าลมอารมณ์จับลมหา้ใจเข้าออกก็ดีขาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อนจิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่นแม้จะมีเสียงมารบก,กวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียงจะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้แปลงอาการของฌานที่หนึ่งพอ,อถึงอาการของฌานที่สองฌานที่สองนั่นเหลือองค์สามเหลือปีติสุขเอกขตาวิตกวิจารหายไปคำว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ก็เข้าใจอาจามาอ่านหนังสือมาแล้วเรียนมาแล้วแล้วก็เป็นนักเทศ้ดยไม่ได้เรื่องก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเองเคืออารมณ์ละเอียดขึ้นลมให้ใจเบาลงคาว่าตัดมีตกการวิจัยไหมว่าตัดตัวนึกว่าจะภาวนาตัวรู้ว่าภาวนาถูกลพิตตัวนี้หายไปเลยกล่วความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คาภาวนาหายไปไม่มีคําภาวนาในการเริ่มต้นเราภาวนาจริงแต่ยังอยู่แค่ในบริเวณกองฌานที่หนึ่งแล้วต่โลงมานี่ภาวนา พอเริ่มถึงชาในสองปับ๊บละเอียดขึ้นภาวนาหายจิตสงบเฉยแต่มีรมสูงกว่าอิ่มอิ่ม,อมเอิบกว่ามีความแน่สนิทกว่าดีกว่าชาที่1หนึ่งมากถ้าถึงชาี่สองใหม่ๆพอสักว่าเดียวหนึ่งชาีนชาี่สองเคลื่อนตัวคลายตัวหล่นมาถึงชาีนหนึ่ง ันนี้ตกใจนึกเอ้กูหลับไปทั้งไงว่าได้ลืมบาว่ายุ่งหมดภาวนาวุะพุทธรภาวนาไม่ถูกเอาไม่ถูกแนะ่จับไม่อยู่ใช่ไหมไม่รู้อะไรเป็นอะไรไอ้น้านอาการนั่นคือขึ้นไปถึงฌานที่สองมีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มใจมากมีความสุขมากจิตรงตัวดีพอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปอารมณ์ตัดเองเนะี่ยเราไม่ต้องช่วยตัดนะครับช่วยตัดไม่ได้ พอถึงชาในสามตัดปีติทิ้งไปด้วได้สุขเอกัตาตอนนี้อยาสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไปแต่ก็มีจิตทรงตัวมากถ้าจะสังเกตทางด้านขบศัตร์ร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็าตามจะมีความรู้สึกเหมือนกับร่างกายเกรงจัดแต่ความจริงมันไม่เกรงนั่นคืออารมณ์เกรงสมาธิจะมีการทรงตัวมาก ร่างกายเหมือนไขมัดไปแน่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหวแต่กำลังใจทางหูยินเสียงน้อยลงเบาลงติดเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้แปลงกายเาชาดิสามอาการเขาชาดีสี่ชาดีสี่ก็ตัดฉกทิ้งไปเออเข่ตาไอเด็กตาเอกขต,ต,ตาคืออารมณ์ป็นหนึ่งอารมณ์อันเดียว <c oughs> เพวื่อเบรคขาเข้ามา อาการรัญชาในสีที่มีสองขั้นคือหยาบก,กับละเอียดแต่ความจริงอาจารย์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขันะ้นเวลามันน้อยอาการคืออาจารย์ัญชาในสีเขาทุกข้ขอ,ขอขพูดสองขัง้นตามอันตามอันดับของญชาญถ้าอาการกัญชาในสีย่างหย,ยาบเข้าถึงเวลานั้นจะไม่รู้สึกมีลมให้ใจเข้าออกเพราะเราให้ใจเขาออกี่ละเอียดมากเกิดไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริง แต่ว่าหูจะยินเสียงน,น้อยๆขยายเสียงในขนาดแค่เสียงตั้งไกลๆดังจ,จัดๆยาที่ยินเสียงขยายเสียงแว่วๆนี่เป็นชาณิสีอย่างหยาบแววนิดเดียวถ้าถึงขั้นชาณิสีละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลยและก็ไม่รู้ลมให้ใจก็ออกมีวันก็เราไม่ให้ใจก็ออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจถ้าถามวอาการอย่างนี้บางคนกลัวตายเนี่ยโหยิ่งรับแม เมื่อสมัยฉันฝึกใหม่ๆมีพระเพื่อนองค์ไปปฏิบัติในโบสถ์พอถึงขั้นนี้ทา้งวิ่ง,งปื๊ดยันตุติพระปานเลยบอกขอเลิกแลวครับผมกลัวตายมันไม่ให้ใจแล้วครับอตอนชาล้วปานออกมาเวลาฉันข้าวแต่จะบอกมแม่นาเชดายเป็นครัวดีไปคนกลัวดีดนี่หายากนี่ขอญาติญาติโยมบริษัทเข้าใจอาการของฌานของสมาธิไปวันนี้ก็พูดแค่สมาธิก็พอนะเห,หลือเวลาสามนาที ขอยลอาอีกครั้งหนึ่งว่าคณิกาสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยทำได้ประเดี๋ยวเดียวก็เคลื่อนรู้ลมหายใจเขาออกนิดหน่อยภาวนาว่าพุทโธนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายไปที่เรื่องอื่นเข้ามาแทรกรู้ตัวจิตเคลื่อนไปก็เริ่มต้นมันใหม่อย่างนี้มีในสง์เป็นเทวดาบานสวรรค์ช่้นดาวดึงได้ยังม่ตรกุณฑลีเทบุตรนะแต่รนยการในสอนถ้าเข้าถึงอุปจารสมาธิคือมีจิตอิ่มอเอิบ ผ่านปีติปีติแล้วไม่ได้ผ่านทั้งห้าอย่างนะบางคนก็ผ่านทั้งสองสามอย่างบางคนก็ผ่านอย่างเดียวบางคนก็ไม่ผ่านเลยแต่ว่ามีจิตใจชุ่มชื่นอาการจะไม่ผ่านแต่มีจิตใจชุ่มชื่นมีจิตทรงตัวนานกว่าคราวก่าสมาธิอาจจะใช้เวลาสักสามนาทีสี่นาทีห้านาทีก็ได้แต่ไม่เหน่นักแต่จิตใจสบายมากมีจิตทรงตัวมาก ถ้าจิตใจเข้าถึงอุปจารสมาธิอย่างนี้ท่านบอกว่าจะเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนในหกชั้นให้เลือกตามชอบใจําหรับอาการเขาปีติห้าอย่างก็จงอย่าลืมหนึ่งขนลุกขนพองสยองกล้าวสองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครงตีเต้นเหมือนปลุกพระหรือต่อตัวลอยบรรยากาศห้ามีอาการซาบซ่าน ถ้าการห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น,นายายพระบรรดาญาโยมพระทุกริชัททุกคนอย่าสนใจกับอาการปล่อยมันมันจะเต้นมันจะขนกระฟองที่ยองก้าวไงก็ช่าง,งมันน้ำตาจะไหลก็ช่างมันเราถือว่าเราคุมที่ใจใจเป็นสุขก็แล้วกันถ้าหากว่าสมาธิก้าวเลยไปอาการนั้นมันก็จะหยุดเองต่อไปการสังเกตอารมณ์ของฌานถ้าฌานที่หนึ่งหูจะไม่รำคาญในเสียง ถ้าชาในสองจิตใจจะมีการชุ่มชื่นแต่ว่าตัดจะไม่มีการภาวนาตั้งแต่ชานีนสองไปภรนาหายเองนะไม่ใช่เราเลิกเองถ้าเราเลิกแทนตัวเขาไม่ได้ต้องหายเองถ้าชานีนสามความชุ่มชื่นเออบิ่มจะหายไปมี่อกาเครียดทรงตัวทรงตัวมากสมาธิเรียกว่าตึงเป้งเดีย๋ยวเรียกว่าดิ่งแล้วก็ไม่สัตว์ราชาได้ใช้ไ้สัตว์ ตาหูจะได้ินเสียงที่ดังดังดินเสียงน้อยลงมีการไม่เคลื่อนไหวจิตทรงตัวมากถ้าเป็นอาการของฌานที่สี่จะไม่รู้สึกว่าเราหายใจความจริงลมหายใจมีตางโมติแต่ว่าสากับจิตแยกกันเด็ดขาดะการเคลื่อนไหวการหอกพอดีการจะเที่ยวสวรรค์นรกก็ตามอันนี้ต้องเข้าถึงฌานที่สี่ถ้าจิตไม่ถึงฌานที่สี่แล้วก็ จิตไม่สามารถจะขึ้นไม่ได้เวลาหมดและญาติโยมตอนนี้ไปขบันดาญ,ญาติโยมพุทวิสัหลายต่างใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐา,าน